สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสพังกันนะคะโคนสพาดนะคะใส่สพังเดอเคือเราก็จะมาทำกันนะคะทุกคนอันนี้ตัวละครที่ซื้อไว้นะคะ อ้ยตัวนี้เป็นตุ๊กตาของพี่นิวเองเดี๋ยวเราก็จะทําตามเพื่อนนะทําตามดีไซน์นะคะทุกคนอ่าไปดูดีไซน์กันคนเนี้ยเขาไม่ได้เล่นนานแล้วเขาก็มากลับมาเล่นนาน,นะคะ่ะเนี่ยคนเนี้ยคนที่มาใส่เสื้อแล้วก็ชูนิ้วไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนที่มันใส่เสื้อลายๆค่ะทุกคนเราก็จะไปดูเพื่อนกันนะคะ เพื่อนใส่ชุดอะไรแต่เพื่อนก็ไม่ได้ใส่ชุดหรอกคะ่ะใช่ก็เพิ่มไม่ใส่สุดจิตแล้วนี่คนนี้ก็เคลีโอนะคะทุกคนคนนี้เหมือนที่เล่นกับพี่ต่อเลยโอ้คิปิบาร่าก็มาคิปิบาร่าคีปิบาร่าคิปินี่นะคะดีไซน์กดไปแค่เท่าดีไซน์ เลยนะคะทุกคนนี่คือสองผงของเรานะคะทุกคนตันโตมาโตมาสังผงของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอ๋ออุย้ยแล้วก็จะมาบางเก่งๆเป็นสีชมพูแต่เราไม่มีสีผูช่างมันเถอะ,ะไปทีเก้าเก้ายับผมเราก็จะถ่าย ตามกันกนะคะทุกคนแล้วเราก็จะอุ้อยากได้มีแต่มันก็ไม่อัเดตนะคะอยากได้หมโมอีมีแต่เขาก็ไม่อัปเดตง่ะเราดูตัวนี้สิ วิ่นี่ไงโอเคเราเลือกทรงผมไม่ได้น่าจะเป็นอันนี้นะคะจะมีแค่คนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะมีแค่คนอยู่แคแล้วนะจะมีแค่คนไม่ได้แล้วนะ กนที่แล้วินอ่ะทำไปต่อนะคะทุกคนสเสียดยีดกันมาเลยแบบรูตาหลายมาะคะ่ะทุกคนอุ้ยนี่ไงตัวที่พี่นิ้วใส่ มากจชื่แคี้แคทช่ไหมอม่ใช่แ่แคทคะทุกคนเนี่ยเขาบออะไรอ่ะมองไม่ชัเลยยีจาก่อนกางเกงยาวยาวเกางเกงยาวยาวก็มานะคะทุกคน กระโปงก็มาสีไม่เห็นมีกระโปงเลยนี่ไงกระปุยสปสาสไลด์เรือกระโปงนี่กระโปงกระปุยเนี่ยทำ,ทำไมกระโปงกระปุยอนนี้ทำไมทำไมกระโปงอันนี้มันเป็นแบบเนี้ยคือเราก็ไม่ชอบอยู่ดี Nên đưa ra của những người khác của แต่ต้องเลิกเสื้อออ,ก,อกนี้สิกดออกกดออกสิกดอกมักน,ก,นก็จะเป็นแบบนี้นะ กกไปรับทุนจริงๆมันจะมีแบบใกล้จะถอดแบบยังไม่ถอดนะคะทุกคน เนี่ยคือมันแบบไม่หลายอันมากค่ะเอาเด็นมาใหม่หมดเลยแถมฟรีด้วยวันนี้เราก็จะเปลี่ยนล่างกันนะกลายเป็นพิมิวแอติเฟนไม่ใช่ ก็จะมีอันนี้ก็จะอัปเดตนะคะเราไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเลยนะมีน้องหมาด้วยน้องหมากับดอกไม้แล้วก็เป็นเทนไม่ใช่ก,ก็น่ารักอยู่นะคะนี่ อุ้ยไม่แบบเสื้อนักเรียนด้วยหรออุ้ยมีมนี่พอดีเลยฮะแล้วก,ลก,ก็มีเสื้อแล้วก็มีเสื้อนะักปรานักป่านะ แรกคิตตี้แต่มันแพงอุ้ยน,นี่ก็ชอบนะโอ้คิตตี้อ่ะนี่กได้คิตตี้อะเป็้คิตตี้เฮ้เดี๋ยวทุกคนอันนี้มันมีตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยไอ้เค,ค้กพันหลังเนี่ยมันตั้งแต่ตอนไหนพูดตีทำไมไม่พูด

ผม,มใหมุ่แล้วก็มีตาใหม่นะคะทุกคนมีทรงผมมาใหม่ด้วยนะคุยเดี๋ยวอันนี้ก็เคยมีในอะไรนะอะไรนะคิดต่อแฮ่ม่ใช่พี่มใช่พี่ต่อสิ <c ười> คอยประหยัดสีอเซนเอาเสีเน <c ười> เรามไม่ได้การนั้นนี้เ้วแ,แม่จะเปิดทำเยี่ยไรแบบกูจะหมดแล้ว ก็จะแล้ว่อยบ่อยากเสียเส้นน่ะเ็ใช่ไอใชยบยอยากเสียเส้นน่ะ ค่ะไม่เหมือนจริงไม่เหมือนปลอมแน่นอนเลยครว่อยาเซนนะเซื่เสนเราก็จะเปลี่ยนเป็นสมุทติ้งน้นองนะ่าเกินไหมเราเป็นแฟนกันไหมน้องเอ้ยไม่อยากเป็นแฟนต้องดูไม่ออกไม่ดูไม่ออก จะได้ไปหาเทออือือเปิดไลฟ์สดเพื่ออะไร,ะไรฟังเพลงในไลฟ์สดมันพผลแต่มันไม่มีพูดนะ <c oughs> มันก็กดออก งน่อยพี่ดันเหตง ไม่ใช่กูกลัวใครจริงไม่เอาแต่มันแบตหมดแล้ว อย่าร่นตีเลยเราก็จะมาแต่งตัวแบบไม่มีโฟล์ไฟฟิ้งนะคะทุกคนก็ไปแต่งตื่อกันเลยหนึ่งตักชุดติ้งดิงนาเกตปานาเกตปาก็ดีไม่เดานะคะทุกคน นกิ้ปลานกิ้ปลาก็ดีไม่เราเนาะฟี่กดไปได้สวมสวมใส่เนี่ยมหลังจากที่ซื้อแล้วนะคะคอะต่อไปอุย๊ยเราจะเลื่อนผ่านทำไมอ่ะออาอันนี้ก็ไปก่อนเถอะกันเออใส่ไป เห็นอันนี้มันมีมาใหม่นะคะเราก็เลยใส่มันชื่อว่าอะไรนะครับค้กิกขับคุงเลยเนี่ยค่ะเนี่ยมันมีควันออกเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันมีควันออกเลยควันออกอมีควันตามหลังด้วยแฮะใช่เราจะซูมให้นะคะทุกคนแต่เ,เราจะไปตัดต่อให้เด้อ มันเซ่มันควันขมงเลยฮะฟันขมองเราก็จะเอานักกิตปลานักกิตปลาไหนดีคะทุกคนเกิดอะไรกันบานเนี่ยชอบนะามากโคตรชอบเลยค่ะทุกคนไป ใส่เข้าไปก็จบค่ะชาชาไปซื้อเรียบร้อยแล้วทำไมไม่หายละ่ะคะคิด,ค,ดคิดว่าขัานหลังแล้วผมยาวค่ะทุกคนจริงๆมันเป็นผมต้องหูเราก็มีหนูอันนี้สีปเป็นสีย ขอ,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 อเขอาเสื้อออกได้บขอเสื้อออกได้บมาอ่านเอาบออ่านทำเพือ่อไอมีแฟนแล้วไอบ่มีแฟนไอมีแฟนแล้วไอบ่มีแฟนอนมีแฟนแล้ว ไอบอมีเฟนจริงๆริน้ก็จะตแต่งตัวสวยแต่ก็ไม่มีทีส่สวยนะคะป้ายไอ้เสื้อสีชมพูนั้นนะ่ะมันเขาก็ลบออกไปแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเราก็ต้องมาใส่สีดำแต่มันไม่มีเกงเกงสีม่วงเลยค่ะเพราะตอนนี้เราใส่แครแบรกันอยู่เสื้อแครแบกสีดำเกงเกง แคแบร์สีม่วงอ่อนนะคะแต่เราก็จะไม่มีอันนี้ไม่มีอะไรแล้วลูบักลูบบกเลยฮคือเราแบบอยากใช้เราบักมากค่ะแต่ตุกคนก็ไม่มีเหมือนกันนะแล้วก็เอาสินี้ก็ได้โอ้โอบอ,อเป็นไรหรอกรับสินค้าแล้วโอ้ยจำได้ว่าบอนี่ อยากลับนาอาเทอยากลับนาทีอเอาหมวกออกด้วยสิครับทบหนูแทจำต้องน้ำม่จะคนเท่คนจับจับแล้วพี่แจ้งไงดีครับป้านหนูอยากจะเรียงอีรักเคยเรียงพี่และมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันนะที่จะจะฟงัฟงแชรจะฟังแช รับตัวจริงมาจับที่แท้ไขยย่ยบคงคิงตุงดิงตองแดงน่ารักก็กคิกฟุ๊กของแข็งเอ็นดูหนูหน่อยถ้าก็หนูน่ารักคนไยขลก็มาคะ่ะ นะใบหน้าคอไหลดางดิงแหเออ เพลงอะไรกันสิ่งรู้สิ่งดังจังวะก็ใส่อันนี้วไปมันไม่เหมาะแต่ก็สร้างเรจะชื่อมันจาอะไร ดีอ่ไม่ให้มันมีหรือเปล่าเราจำไม่ได้อ่ะวะัตเราทำอยู่แหละเออเออลำวงสระบุดี์มมจำอะไร ไปนี่ก็มันไปตาตาหากนี่ไรนี่คือ,อไรมาทำไมมาได้ไงเขาตกใจดิเฮ้ยแม่เพ่อยิงเลยล่ะฮะผัดจะเป็นเพ่อยิงฮะแต่แม่ไม่อยากจะทำไงฮะ คือพร้อมฉอดฮะใคมาจีบแบบว่ามาจีแบบาาดได้นะฮะวอด,อดอจีบพร้อมฉอดฮะผมถอดจีบจังหวัดอุทยัยฮะใครจะมาก็มาได้นะฮะขำกำลังอยู่กรุงเทพนะฮะผมกำลังจะกลับอายุทยาแล้วนะฮะเดีย๋ยวผมจะไปที่นะฮะเดีย๋ยวผมเดีย๋ยวผมต้องห้าสิบทุ่มมองนะฮะ ถึงผมจะมาได้พี่ได้นะัะการเดินกันฟรีนะายบายนะฮะไปก่อนนะครับแล้วอันกดติดตามผมด้วยนะครับแต่วผมกําลังจะไปแล้วผมกําลังจะกลับนะครับผมจะกลับแล้ว,นะ,ลวนะครับผมจะกลับแล้วสามสองหนึ่งผมกลับบ้านแล้วนะฮะผมมาอยู่อยุทยาแล้วนะฮะ ไม่าย,ายนะฮะทำอยู่อายุที่ยายเยะนะฮะยายงงาม,มากกันนะฮะบายฮะมาง่ายครับจุ๊บจุ๊บบายทำอย่าไปก่อนนะคะ่ะอย่าไปเล่นนันนี่หรอกก่อนนะคะ่ะมีงานให้ทำไมคะ่ะ ปาลินยาไม,ม,ม,ม่มีแต่มีนะคะแต่มีเหมเอน